โขนละคร นาฏศิลป์ที่มีรูปแบบเฉพาะซึ่งได้รับการสืบทอดต่อเนื่องกันมาแต่โบราณจึงย่อมมีครูเป็นผู้ฝึกหัดสั่งสอนแก่ศิษย์ทีละขั้นทีละตอน นับแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นสูงตามลำดับ ผู้ที่ฝึกหัดเล่าเรียนวิชาโขนละครจึงเคารพ และมีธรรมเนียมปฏิบัติเนื่องด้วยการคารวะครูในอดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงพระเป็นเจ้าสูงสุดของพราหมณ์ซึ่งถือว่าเป็นใหญ่ในทางนาฏศิลป์และดนตรี และครูปัทยา คือหัวโขนต่างๆที่ใช้ในการแสดง พิธีไหว้ครูโขนละคร ถือว่าพิธีครอบเป็นพิธีที่สำคัญยิ่งเพราะเป็นการครอบเพื่อเคารพครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และรับเข้าเป็นผู้มีอาชีพอย่างเดียวกัน ตลอดจนครอบเพื่อรับสืบทอดเป็นครูให้นำวิชาไปสั่งสอนศิษย์ และเป็นครูผู้ทำพิธีครอบสืบต่อไป โดยเฉพาะผู้ที่จะทำพิธีครอบและประกอบพิธีไหว้ครูแก่ผู้ศึกษาวิชานาฏศิลป์ตามประเพณีไทยแต่ครั้งโบราณได้นั้น ต้องเป็นผู้ที่พระมหากษัตริย์ทรงครอบพระราชทาน เพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพ ทรงเป็นบรมครูแห่งศิลปศาสตร์ทั้งปวง หากผู้ที่ได้รับพระราชทานครอบเป็นประธานครอบไหว้ครูโขนละครมีน้อยลง และยังไม่ได้มอบหมายหน้าที่ให้แก่ผู้ใด ต้องขอรับพระมหากรุณาธิคุณให้ทรงแต่งตั้งและพระราชทานครอบขึ้นในวาระอันควร ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณทรงประกอบพระราชพิธีพระราชทานครอบ ประธานประกอบพิธีไหว้ครูโขนละครครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คงเหลือครูผู้เป็นประธานประกอบพิธีไหว้ครูโขนละครเพียงคนเดียว เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมศิลปากรคัดเลือกบุคคลผู้มีคุณสมบัติพร้อม เมื่อมีพระบรมราชวินิจฉัยแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกอบพระราชพิธีพระราชทานครอบประธานประกอบพิธีไหว้ครูโขนละคร พร้อมกับพระราชทานครอบองค์พระพิราพในคราวเดียวกันณศาลาดุสิดาลัยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานครอบประธานไหว้ครูโขนละครจำนวนห้าคน และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ศิลปินเจ็ดคน รับมอบการต่อท่ารำหน้าพาทย์องค์พระพิราพ จากนั้นผู้รับมอบพระราชทานครอบ และศิลปินผู้รับมอบการต่อท่ารำหน้าพาทย์องค์พระพิราพรวมสิบสองคน รำถวายมือตามประเพณี แล้วจึงโปรยข้าวตอกดอกไม้ณที่บูชาซึ่งตั้งหัวโขนตามลำดับ ได้แก่พระมหาเทพทั้งสามคือพระอิศวรพระนารายณ์และพระพรหม พระฤาษี หัวโขนที่ใช้ในการแสดงรวมทั้งเครื่องประดับศีรษะละครและอาวุธของละคร แล้วกราบถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกัน นับแต่นี้ผู้ที่ได้รับพระราชทานครอบประธานไหว้ครูโขนละคร มีสิทธิประกอบพิธีไหว้ครูโขนละคร และทำพิธีครอบได้ตามประเพณีของนาฏศิลป์ไทย และยังมีสิทธิ์ที่จะประสิทธิ์ประสาทให้ผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเช่นมีความรู้ความสามารถในการแสดง มีความประพฤติดีอยู่ในศีลในธรรมและเป็นที่นับถือของศิษย์ทั้งหลาย สามารถเป็นผู้สืบทอดการประกอบพิธีไหว้ครูโขนละครต่อไปได้ด้วย